สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปู by กฤษณานะคะ วันนี้เป็นเมนูที่สุดแสนจะง่ายนะคะ คงจะง่ายจริงๆสำหรับทุกคนที่ใครๆก็ทำได้นะคะ พี่ปูจะต้มน้ำเก๊กฮวยนะคะ เนื่องจากตอนนี้พ่อพี่ปูร้อนในนะคะ คือปากนะเป็นแผลแล้วก็เหมือนกินน้ำน้อยนะคะแต่นี้สุขภาพก็คงเกิดจากครัวนะคะ พี่ปูก็ต้องหาเมนูที่เป็นของเย็นๆนะคะ พวกแตงกวาผัดบวบอะไรต้องเล่นวิธีนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้งดของร้อนนะคะต้องมาดูแลสุขภาพผู้สูงวัยกันหน่อยไปดูเลยค่ะว่าพี่ปูทำอย่างไรนะคะ พี่ปูก็จะตัดเก๊กฮวยเนี่ยนะคะ เป็นเก๊กฮวยแห้งเนี่ยนะคะ พี่ปูก็จะตัดแล้วก็ล้างน้ำก่อนนะคะ ก๊อกพี่ปูก็อยู่ไกลเหลือเกินนะคะ พี่ปูก็ไปโกรกน้ำล้างทำความสะอาดแล้วพี่ปูก็จะเอาเก๊กฮวยเนี่ยนะคะ ไปลงหม้อเลยนะคะ พี่ปูก็เอาเก๊กฮวยใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้เสกอะไรลงหม้อดินนะคะ อันนี้เป็นแค่เก๊กฮวยลงหม้อธรรมดานะคะ ต้มให้เดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่น้ำตาลทรายลงไปทีหลังหลังจากเรากรองแล้วนะคะ เดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เดือดแล้วก็หอมเก๊กฮวยมากเลยนะคะ ขอบอก เดี๋ยวพี่ปูจะใส่ผ้าขาวบางกรองแล้วนะคะ พี่ปูก็เอาหม้อมาอีกใบนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆโดยการเอาผ้าขาวบางวางข้างบนนะคะผ้าขาวบางของพี่ปูซักแล้วนะคะ แต่ว่าผ่านการใช้งานมาบ้างนะมันก็ต้องมีร่องรอยนะคะ บอกแล้วนักรบย่อมมีบาดแผลค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟใส่น้ำตาลกันเลยค่ะ พี่ปูรอให้สะเด็ดน้ำอีกหน่อยแค่นั้นเอง นี่นะคะ น้ำเก๊กฮวยที่พี่ปูกรองไว้นะคะ ใส นะคะ ความหวานก็แล้วแต่ความชอบแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ไม่ได้รีบเร่งนะคะ ค่อยๆชิมเอาน้ำตาลทรายเนี่ย คือถ้าหวานเข้มมากเวลาเราใส่น้ำแข็งนะคะ มันก็จะเจือจางลงหน่อย ในระหว่างนี้ชิมรสชาติเอาเลยนะคะ ให้ถูกใจนะคะ ชอบหวานมากก็ใส่เข้าไปนะคะ เผื่อจะใส่น้ำแข็งนะคะ ใครชอบหวานน้อยแล้วไม่ชอบใส่น้ำแข็งก็ลดน้ำตาลลงมาหน่อยก็ได้นะคะ อาจจะชอบเพราะว่าแช่เย็นเฉยๆไม่ใส่น้ำแข็งเนี่ยกลิ่นของเก๊กฮวยเขาก็จะเข้มข้นมากนะคะ ของพี่ปูชิมแล้วพี่ปูจะใส่ไปอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันจนละลายแล้วก็ดับไฟนะคะรอเย็นแล้วก็ใส่ตู้เย็นรอให้ผู้สูงวัยของพี่ปูกินได้เลยนะคะแก้ร้อนในนะคะยาเขียวก็ซื้อมารอแล้วทุกวิถีทางนะคะที่จะให้เขาหายจากการร้อนในนะคะจัดไปค่ะ เป็นไงคะอาหารต้านร้อนในของพี่ปูทุกอย่างตอนนี้พี่ปูเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างนะคะวันนี้พ่อต้องเจอสลัดนะนะคะเป็นสลัดผักสดนะคะ ผักที่เราปลูกเองบ้างอะไรบ้างนะคะก็ใส่ไปนะคะยาเขียวนะคะซื้อมาให้แล้วนะคะเป็นยาขมน้ำเต้าทองนะคะนี่นะคะนี่นะคะของเด็ดนะคะ น้ำเก๊กฮวยนะคะแช่เย็นนะคะโรยใบมิ้นท์สักนิดหรือสะระแหน่ของเรานะคะอันนี้ทำจากใจนะคะเพราะว่าอยากให้พ่อหายร้อนในไวๆนะคะคนแก่ถ้าเกิดว่าเขากินอะไรไม่ได้เนี่ยนะคะ สุขภาพเขาทรุดโทรมไวเนาะน่าสงสารมากเลยเพราะฉะนั้นพี่ปูต้องแก้ไขในเบื้องต้นก่อนถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ